เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสกายวอล์กกันค่ะ จะมาขึ้นสกายวอล์กกันค่ะ อันนี้คิดยังไงคะ
คนละหกสิบบาท
คนละหกสิบบาท
ถ้าเด็กต่ำกว่าร้อยยี่สิบเซนฟรีค่ะ
อันนี้ฟรีเลยเราอ่ะ
หนูก็ยืนสนุกที่เข่าแล้วค่ะ ได้ผ่านได้ตลอดทางเลยนะพี่อนุโลมแต่พี่อนุ
อ่ะ คนละหกสิบบาทค่ะ
ล็อกเกอร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนก็ฟรี
เดี๋ยวเราเอาของใส่ไว้ในล็อกเกอร์ค่ะ เขาจะไม่ให้เราเอาของขึ้นไปนะคะ เราจะใส่สวมทับรองเท้าไปเลยนะคะ
สกายวอล์คที่นี่เป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นสองเอ่อสกายวอล์คสองแควแม่กลอง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ค่ะอำเภอเมืองใกล้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ หลายๆคนที่มากาญจนบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่สกายวอล์คนะคะ ส่วนวันวันเสาร์นี่จะมีถนนคนเดินขายของเต็มพื้นถนนด้านล่างค่ะ
เว้ย
นี่ค่ะสนุกสนานกันใหญ่
ป้า
อากาศที่นี่เย็นสบายนะ เพราะว่าเรามาช่วงสี่โมงเย็นค่ะ ลมพัดเย็นสบายแดดไม่ร้อนเลย
อ้าว
ถ้าเรามองจากด้านข้างหน้าที่เรามองไปไกลนี่เราจะเป็นสะพาน ถ้าเราอยู่บนสะพานเรามองที่สกายวอล์กเราก็จะเหมือนว่า
มันมัน ป้า
สกายวอล์กมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าเวลาเราขึ้นมาจริงๆมันก็คือจะยาว
ดูทีที่กระจกที่เดินไปแล้วมันร้าวอ่ะ
ยาวทอดยาวไป จากที่เราคิดว่าเป็นสกายวอล์กที่ช่วงสั้นๆอ่ะ
ป้าตลกมากอ่ะ
คือไม่ใช่เลยค่ะ เวลาขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นสกายวอล์กที่ทอดยาวแล้วก็ชมวิวได้สวยมากสำหรับแม่น้ำสองสีของเอ่อแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อย
เฮ้ย
ที่ตัวเมืองกาญค่ะ น้ำแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่นี่เขาจะไหลมาบรรจบกันที่บ้านลิ้นช้างนะคะ เป็นแม่น้ำแม่กลองค่ะ เดี๋ยวถ้าใครเนี่ยลองลองมาเที่ยวแล้วก็แวะชมทัศนียภาพดูนะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆค่ะ ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะถึงปิดห้าโมงเย็นค่ะ จะเสียค่าเข้า เขาไม่เรียกว่าค่าเข้า เสียหกสิบบาท คือค่าบำรุงสถานที่ก็จะได้รองเท้ารองเท้าผ้าหนึ่งคู่ แล้วก็พอหลังจากที่เราลงไปแล้วเราก็ไปใส่ตะกร้าคืนไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คืนเราเอากลับไปด้วย รอบหน้าเรามาเอารองเท้าคู่นี้มาเราก็จะเหลือแค่สามสิบบาทค่ะ ตามที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้นะคะ
ป้า
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่กำลังต่อขยายออกไปนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้เราเดินเนาะ เขาจะมีที่กั้นไว้ให้เราค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากันนะ พูดถึงจริงๆพอทอดสองฝั่งนี่คือยาวมากๆค่ะ
โทษนะคะ
ค่ะ เขายังกั้นเชือกไว้นะคะ
ได้ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ
สกายวอล์กนี่ความสูงนี่ สิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็ระยะทางยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ นี่มองเข้าด้านล่างก็ดูจะแบบ เสียวๆอยู่นะ เนี่ย สกายวอล์กนี่ถ้าคนเมืองกาญจน์เขาก็จะเรียกว่าสกายวอล์กหน้าเมืองค่ะ ถนนหน้าเมืองนะ ริมแม่น้ำ มีความโดดเด่นมากเลยนะ ว่าอยู่ริม ริมน้ำขึ้นมาถ่าย เราได้ภาพหลายภาพเลยถ่ายออกมาสวยมากค่ะ อยากให้ทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวเมืองกาญจน์แล้วก็แวะเที่ยวชมสกายวอล์กค่ะ ตรงหน้าเมืองนี่ก็จะเป็นร้านอาหาร หลายร้านนะคะ มีริมแม่น้ำ แล้วก็มีแพให้เราล่องชมวิว จะแบบค้างคืนหรือไม่ค้างคืนก็ได้ค่ะ จะแบบแพเทคก็มีนะคะ ที่เปิดเพลงกันทั้งคืนเลย ตั้งแต่ แพเริ่มออกจากท่าเลยค่ะ ด้านล่างนี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เขาจะขายเหมือนเหมือนกัน สามสี่ ร้าน นี่ค่ะ ดูความสูง สิบสอง เมตรค่ะ จากพื้นขึ้นมา เรามาชมสกายวอล์กแล้วเราอย่าลืมแวะเข้าไปดูประตูเมืองเก่านะคะ ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่สาม อยู่บริเวณใกล้ๆสกายวอล์กเลยค่ะ อยู่บริเวณหน้าเมืองนะคะ ถัดออกไปไม่ไกล ลองมาเที่ยวชมกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ